แหมกีตาร์ตื่นมาแต่เช้ายังไม่ได้ทันล้างหน้าเลยนะ มาสวัสดีตอนเช้ามาสวัสดีนั่นแหละ นะ <laughs> มาสวัสดีพี่ไอด้วยนะครับผม อืม ผมไม่รู้หรอกว่า คุณมองผมยังไงคุณคิดกับผมยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะ ผมไม่มีเงินให้คุณยืมหรอก <laughs> เสียใจด้วยนะ ไม่มีให้ยืมหรอก อืม เป็นหลอกคนอื่นหลอกเลยนะ ขอให้ผมหาเงิน ได้สักพักก่อนให้มีเงินก่อนค่อยมาใหม่แล้วกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ ขอให้ผมเตรียมตัวให้พร้อมก่อน เออ ให้ได้เงินเก็บเงินเก็บทองสักระยะหนึ่งก่อนนะ ค่อยมาใหม่นะ แต่ตอนนี้ไม่มีให้ยืมไม่มีให้หลอกนะ <laughs> แค่นี้นะอย่าบอกให้รู้ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าตอนวันตอนเย็นแล้วแต่ใครเจอคลิปนี้ก็สวัสดีแล้วกันนะครับผม อืมนะเขาไม่หลอกทีหลังนะ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ให้หลอกนะ เดี๋ยวผมขอรอเก็บเงินเก็บทองกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาบอกนะผมมีเงินมีทองเมื่อไหร่ผมจะบอกแล้วกันนะแล้วค่อยมาใหม่นะ <laughs> I love love แล้วกันนะ love love แล้วกันนะ